สีขาวครับผมเอาเบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้ามาเหมือนกัน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยสวน สีแดงทิ่มเบี้ยสกัด สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวครับเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มสวนขึ้นมา สีขาวจึงขยับขุน สีแดงครับกินทำเกม สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงเดินโคน สีขาวถอยม้ากลับ สีแดงจึงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวจึงขยับขุน สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวเอาโคนขึ้นทำเกม ฝั่งสีแดงพัฒนาเม็ด สีขาวไหลโคนขึ้นไปยึดพื้นที่ ฝั่งสีแดงครับ เอาม้าจับโคน สีขาวจึงทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวกิน แต่สีแดงครับ ขยับขุน สีขาวจึงเอาโคนขึ้นไปผูก สีแดงขยับเรือมาถามต่อ สีขาวไม่แลกครับ ขยับหลบ ฝั่งสีแดงจึงเอาเรือมาฝากเบี้ย สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวจึงใช้ม้าครับ ลงมากัน ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้นทำเกม สีขาวใช้เรือผูกเม็ด ฝั่งสีแดงพัฒนาโคน สีขาวไม่แลกครับ เดินโคนขึ้นไปถามต่อ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย ฝั่งสีแดงจึงเอาม้าหลบ สีขาวเอาเรือไล่ ฝั่งสีแดงกินแลกโคน สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวครับผมจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนกินไล่ม้า สีขาวครับ เอาเรือครับผมกินม้า ฝั่งสีแดงใช้โคน กินม้าไล่เรือ เรือขาวหลบมาจับเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเม็ด สีขาวกดขุน ฝั่งสีแดงจะเล่นม้า สีขาวเลือกที่จะกินเบี้ยก่อนครับ ฝั่งสีแดงจึงกินม้าเข้าไป สีขาวกิน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงเดินขุน สีขาวเอาเรือมาลุก สีแดงกินแลก สีขาวครับผม ใช้ขุนกินเรือ สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวจับเบี้ย สีแดงใช้เรือจับเบี้ยบ้าง สีขาวกินพร้อมกด ฝั่งสีแดงกินกันด้านหลัง สีขาวจึงยืดเรือ ฝั่งสีแดงครับผม ล็อกขุนเอาไว้ สีขาวจึงรีบตีลุกครับ ฝั่งสีแดงต้องขยับขุน สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงเดินเรือตานี้ครับผม ต่อชีวิตให้สีขาวได้อีกหน่อย สีแดงครับ เอาเม็ดตีรุกก่อนครับ สีขาวถอยขุนไล่เรือ สีแดงกินแลกเรือครับ สีขาวใช้เบี้ยหงายกิน สีแดงครับ หงายเบี้ย ฝั่งสีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงจึงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงขยับ สีขาวเดินเบี้ย เกมนี้ใช้เวลาไล่นานหน่อยนะครับผม สีขาวก็ยังไม่ยอมให้กินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงก็เอาขุนไล่จับ สีขาวครับ พยายามหาตาหนีนะ ฝั่งสีแดงนะครับผม ก็บีบพื้นที่เข้าไป สีขาวขยับขุนครับ ฝั่งสีแดงเดินขุนตาม สีขาวจะขึ้น สีแดงกันไว้ สีขาวจึงเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายครับ สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยหงายไม่ยอมเดินขุนสักทีครับ ฝั่งสีแดงจึงขยับเม็ด สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงใช้ขุนกันไว้ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวโยนเบี้ยครับผม ฝั่งสีแดงไม่กิน สีขาวเดินเบี้ยครับ สีแดงเดินเม็ด สีขาวยังคงเดินเบี้ยอยู่ สีแดงตีลุก สีขาวขยับหลบ สีแดงขังไว้ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินบ้าง สีขาวเดินเบี้ยหงายตานี้ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม ลุกจน